อ้ายดีใจมากเลย ตอนนี้คิวเทโอป้าก็ได้ไปจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วเนาะ ปิวก็คอมเมนต์ไปหลายคลิปแล้วนะ ซึ่งดีใจมากเลย คลิปหน้าอาจจะได้ชมเกี่ยวกับจังหวัดอุตรดิตถ์เนาะ ก็ปิวได้ติดตามเพจบ้านปิวเขาได้เอาลงว่าคิวเทโอป้าไปงานประจำปีบ้านปิวคู่คือสุดยอดมากเลยอะดีใจมากกว่าจะได้ไปเนาะ ก็เดี๋ยวปิวว่าจะทำ reaction เกี่ยวกับ คิวเทโอป้าที่ไปเที่ยวบ้านปิวละกันเนาะก็เมื่อปีที่แล้วนี่แหละปิวได้คอมเมนต์ไป ประมาณ 2-3 คลิปได้อะที่ปิวได้คอมเมนต์ไปปิวอยากให้ไปจังหวัดอุตรดิตถ์บ้านปิวนั่นแหละ แล้วก็อยากให้ไป ถ่ายทอด ไปถ่ายทำเกี่ยวกับวัฒนธรรมบ้านปิวนั่นแหละ กว่าคิวเทจะมาอุตรดิตถ์ได้คือปิว นึกถึงนะว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจออุตรดิตถ์เนาะก็ปิวเห็นในทุกๆคลิปของคิวเทโอป้าก็จะพาไปทุกจังหวัดเอ้ยทุกจังหวัด 77 จังหวัดแต่มีเว้นช่องกลางไว้ มีเว้นช่องกลางไว้เฉพาะอุตรดิตถ์ที่ยังไม่เคยมา เมื่อวานปิวเจออยู่ในเพจ Facebook อุตรดิตถ์24 ชั่วโมง แล้วก็อุตรดิตถ์บ้านเราก็ได้ลงรูปคู่กับคิวเทโอป้าแล้วก็ให้คิวเทโอป้าชิมหมี่พันกำลังถือกล้องน่าจะมาถ่ายทำด้วยแหละ แล้วก็เห็นไปขึ้นเรือไวกิ้งที่เซเครื่องเล่นอ่ะปิวเห็นอยู่แบบตื้นตันใจมากเลยอะปิวรอมานี้วันนี้มานานแสนนานเนาะก็ปิวน่าว่าน่าจะประมาณอีกสัก ไม่เกินอาทิตย์อะปิวว่าน่าจะลงคลิปแล้วละเดี๋ยวปิวจะมาทำ reaction กันเนาะก็ปิวขอ อนุญาต กับคิวเทโอป้าด้วยนะ เพราะปิวจะนำวิดีโอที่คิวเทโอป้าได้พาทัวร์อุตรดิตถ์อาจจะ ไม่ใช่อาจจะเอามาทำ reaction กัน เพราะว่ามันปลื้มตันใจอ่ะ ปิว ไม่อยู่อุตรดิตถ์ยังไม่เคยเจอคนดังหรือยูทูบเบอร์คนไหนเลย ตั้งแต่อยู่อุตรดิตถ์มาประมาณ 20 24 23 24 ปีอะยังไม่เคยเจอเลยนะ ก็ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณคิวเทโอป้าที่มาเที่ยวอุตรดิตถ์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับถ้าอยากจะให้กลับไปอีกนะ อยากจะกลับไปเจอคิวเทโอป้ามากจริงๆปิวเคยคอมเมนต์ไปอ่ะ2-3วิดีโอละ2-3คลิปละ ไม่แน่ใจว่าจะหาเจอหรือเปล่า เดี๋ยวปิวต้องไปหาก่อนว่าปิวคอมเมนต์คลิปไหนกันบ้างเนาะ